เร้าใจแน่นอน ปี สองพันสิบแปด ใครที่อยากจะได้ Raptor ราคาไม่ถึงล้านนะครับ ได้รถที่ฟังก์ชันครบๆ จบๆ ซื้อสดได้ ซื้อผ่อนดี มีรถเทิร์นก็แจ๋วเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี เรียกได้ว่ามีคู่กันแล้วนะครับ มีคู่กันแล้วสำหรับไดโนเสาร์ขาวดำ นะวันก่อนรีวิวสีขาวปี สิบเก้า ไป แล้ววันนี้ได้สีดำมาอีกหนึ่งคันเอามาคู่กัน แต่สีดำเป็นปี สิบแปด นะครับ สีดำเป็นปี สิบแปด ราคานี่เร้าใจแน่นอน ราคานี่เร้าใจแน่นอน ปี สองพันสิบแปด ใครที่อยากจะได้ Raptor ราคาไม่ถึงล้านนะครับ ไม่ถึงล้าน คันนี้จัดให้ เก้าเก้าเก้า เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับกระบะสี่ประตูสมรรถนะสูง Raptor คันนี้มาชมกันนะครับ คันนี้เป็นสีดำ นะครับ เป็นสีดำ พูดง่ายๆคือ Raptor ตัวแรกนะครับ ปีเปิดตัวมาปี สองพันสิบแปด หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ หลายคนอาจจะดูแปลกตาหน่อย สะดุดตา ราคาถูกคุ้มแล้วนะครับ ก็แน่นอน คันนี้อาจจะมีการ ปรับนะครับ ปรับสเปคยางหน่อย เดี๋ยวผมพาดู แต่ว่าก่อนอื่นผมขอพาดูห้องเครื่องก่อนนะครับ ขอดู confirm สภาพ โครงสร้างความเดิมของ มือสองคันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าสเปคไว้ที่หลัง ความเดิม ความเดิม ความสวยต้องมาก่อนนะครับสำหรับมือสอง เราจะพามาดูกันที่ห้องเครื่อง สองจุดศูนย์ bi-turbo ของเขา ก็แน่นอนนะครับ รถกลุ่มนี้ สภาพก็ต้องกริบอยู่แล้วนะครับ สภาพก็ต้องกริบอยู่แล้ว body โครงสร้าง แต่สีดำคันนี้ผมมีผมเก็บสีมาให้แล้วนะ พวกกันชงกันชน รอยสะกิดหินฝากระโปรงนี่เก็บสีมาให้หมดแล้วนะครับ สีดำนี่รอยค่อนข้างเยอะ แต่คันนี้ โครงสร้าง นะครับ โครงสร้างหลักเดิม นะเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าซีซีตีไป สองพัน ซีซีนะครับ เป็นเครื่องที่ออกมาณตอนนั้นคือแรงสุด สองร้อยสิบสาม ม้า เกียร์ สิบ speed ก็ มีประเด็นดราม่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตอนเปิดตัวมาแรกๆที่เป็นรถ demo ออกมาคนซื้อช่วงแรกออกมามีปัญหาเยอะ แต่สุดท้ายแล้วก็เป็นที่ยอมรับว่าเป็นรถสี่ประตูที่ ขับดีที่สุด แพงที่สุด และก็ลุยได้โดยที่เป็นเดิมๆนี่แหละช่วงล่างเดิมๆช่วงล่างฟ็อกเนี่ยนะครับ พูดคำว่าเดิมๆนี่มันรู้สึกไม่มีคุณค่า เป็นช่วงล่างฟ็อกเมื่อไหร่เนี่ยคือ แค่โช้คนี่ก็ซื้อรถอีโคคาร์ได้คันหนึ่งแล้วนะครับ วิ่งลูดได้เลยนะฮะสำหรับออโต้สิบ speed สองร้อยสิบสาม ม้าคันนี้นะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะนะครับ ได้มาขาวดำนะครับ ใครชอบขาวแบบ อาอาจจะราคาไอปีนะปีนะครับไม่ก็ได้แต่คันนี้ก็ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสีดำไม่แสนสามครับยางอาจจะไม่ ไม่ได้ใส่ บี เอฟ เหมือนกับคันขาว นะครับ เพราะว่าได้ยินราคา บี เอฟ มาก็ก็เอาการอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นคอสวินแต่เป็นซีรีส์อ่าสองห้าเจ็ดสิบสิบเจ็ดเหมือนกัน นะครับ เป็นคอสวิน แต่เป็นยางใหม่เหมือนกัน นะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่ ไมล์อยู่แสนสามนะครับหนึ่งหนึ่งสามหกห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับปีสิบแปดรถ เท่าไหร่ปีหกหนึ่งก็ห้าปีห้าปีแสนกิโลก็ถือว่าใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเจ้าของอะนะครับใช้ไม่คุ้มเท่าไหร่ ก็ ตัวเบาะเนี่ยนะครับเป็นแบบ เบาะ bucket seat เหมือนกับรถแข่งนะครับเหมือนกับเบาะรถแข่งเลย เพราะว่าจังหวะ จังหวะ kick ดง kick down จังหวะนั่งเนี่ยโอบไหล่นะครับเป็นเบาะหนังเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนัง เหมือนกับเบาะเหมือนกับเบาะเหมือนกับเบาะรถเลยนะ เหมือนกับเบาะรถที่อยู่ในพวก รถหรู แต่นี่คือรถกระบะสี่ประตูนะเหมือนกับ อยู่ในเอาผาดเวลไฟที่เป็นเบาะ Alcantara เหมือนกันนะครับ ไม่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 ดูดซับความร้อน นะ เป็นเกียร์สิบ speed เหมือนที่ผมบอกนะครับระบบขับเคลื่อน นะครับเป็นแบบ part time นะครับเป็นสอง high สี่ high แล้วก็สี่ low เป็นแบบ part time ระบบการขับขี่ปรับโหมดได้นะครับปรับโหมดได้โหมดลุยโหมดหิมะโหมดลื่นโหมดถลายโหมด ปรับโหมดได้หมดนะครับเดี๋ยวนั่งให้ดูสตาร์ทเครื่องให้ดู นะครับ หน้าปัดของเขาก็จะเป็น กึ่งดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนะครับตรงกลางก็จะเป็นการแสดงผลแบบดิจิตอล ด้านข้างพวกวัดวัดรอบพวกวัดไมล์ก็จะเป็นแบบอนาล็อกเหมือนกันกับรถตัวท็อปที่ ใส่ใน Fortuner คล้ายๆกันใกล้เคียงกันเล่นคอนโซลกลางแบบนี้แล้วก็มีจอมี navi เป็นจอสามดินนะครับเป็นจอสามดินมีจอมีกล้องถอยให้ นะครับเนี่ยเซ็นเซอร์ นี่คือระบบความปลอดภัยแต่ ผมจะบอกว่า Raptor เนี่ยนะครับ Raptor เนี่ย จะซื้อ ได้ทันทีต่อเมื่อได้ลองขับ เพราะผมมองว่าเป็นรถที่ สมรรถนะที่ให้มาในในสเปครถเนี่ยใช้งานได้จริง ทุกโหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางตรงทางออฟลงออฟโรดนี่ ผมเคยเห็นคันหนึ่งที่สมัยนั้นเมื่อตอนที่ออกมาประมาณปีปีหนึ่งปีเศษนี่แหละที่เอาไปแข่งอยู่ที่พม่านะ cross country เขาบอกว่าเขาไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มนะคือช่วงล่างเดิมๆนะครับไปไปวิ่งแบบวิ่งเหมือนรถแต่งแบบแต่งมันเต็มเหมือนเหมือนกับพวกรีโวอ่ะแสดงว่าก็ผ่านแต่ผมอะถ้าผมขับผมไม่ได้ไปลุยขนาดนั้นหรอกผมอาจจะขับแค่ เนินแถวนี้บ้านเรานะครับที่เป็นทางลาดชันบ้านเราที่เป็น unseen ในอุบลเนี่ย Raptor ก็ไปลองมาแล้วผมก็ไปลองมาแล้วถือว่าผ่าน นะครับแต่ที่ผ่านที่สุดก็คือ สภาพรถนะครับสภาพรถและก็ราคามือสองคันนี้ นะครับ Raptor ปี สองพันสิบแปด สีดำ นะครับประหยัดไป เจ็ดแสน นะครับประหยัดไป เจ็ดแสน บาทนะครับเหลืออยู่พูดง่ายๆเหลืออยู่ล้านหนึ่งอะนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เขาเก็บเก็บเก็บรายละเอียดแม้กระทั่งพวกตัวบันไดเป็นบันไดยิงยิงทรายเป็นแบบหยาบ เวลาไปลุยโคลนเลยอะไรเวลาขึ้นลงขึ้นรถเนี่ยไม่ไม่ลื่นนะครับเขาเขาเก็บรายละเอียดได้ดี นะครับทั้ง body ภายนอกภายในโครงสร้าง คือภายในเนี่ยเหมือนกับรถ เหมือนรถหรูเลย ทั้งที่เป็นรถออฟโรดเป็นกระบะสี่ประตูสี่ประตูสี่คูณสี่ที่เป็นออฟโรด ภายในนี่เหมือน รถพวกรถ luxury car เลย นะครับนั่งนั่งสบายนั่งนั่งสบายมาก headroom นี่สูงมาก นะ นี่คือรายละเอียดความใส่ใจที่ Ford Ranger Raptor นำมาขายแล้วก็กลายเป็นกระบะสี่ประตูที่ราคาแพงแต่ขายดิบขายดีนะครับมาเป็นมือสองเองก็ยังขายดิบขายดีเช่นเดียวกันเพราะว่าราคาส่วนต่างหายไปเยอะพอสมควรนะครับเยอะพอสมควรและรถกลุ่มนี้เท่าที่ผมเจอเนี่ย เป็นรถสี่ประตูที่ใช้ไม่ค่อยช้ำ ใช้ไม่ค่อยช้ำที่ผมยกตัวอย่างความลุยนี่คือคนที่เขาไปลุยลุยเป็นบางส่วนที่เขาไปแข่งขันแต่คนที่ใช้งานจริงส่วนใหญ่คือใช้บน on-road นะอันนี้ผมผมดูจากดูจากช่วงล่างดูจากสีดูจากยางนี่ก็รู้เลย นะครับ ว่ารถที่ซื้อไปส่วนใหญ่ไม่ได้ลุย นะครับสีดำอาจจะมีริ้วรอยเยอะหน่อยนะครับก็ตามภาษาสีเขาอาจจะมีริ้วรอยเยอะหน่อยก็ขัดได้แล้วนะครับขัดเคลือบมาแล้ว ใครที่อยากจะได้รถที่ฟังก์ชันครบๆจบๆซื้อสดได้ซื้อผ่อนดีมีรถเทิร์นก็แจ๋วเลยนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถบุคคลธรรมดานะครับไม่ใช่รถนิติบุคคลไม่ใช่รถประมูลมาเป็นรถบุคคลธรรมดาที่เล่มพร้อมโอน นะครับซื้อสดซื้อผ่อนโทรมาคุยกันนะครับถ้าซื้อผ่อนนี่ก็จัดได้แน่นอนแรปเตอร์จัดได้ล้านสองอยู่แล้วนะครับโดยพื้นฐานแต่ผมขายแค่ เก้าแสนเก้าหมื่น นะครับฉะนั้นแล้วจะฟรีดาวจะผ่อนสั้นผ่อนยาวจะดาวมากดาวน้อยคันนี้ จบได้ทุกเงื่อนไขสำหรับไดโนเสาร์แรปเตอร์สีดำที่มาใหม่นะครับเอากันตัวอีกทีนึงนะครับปีนะครับปี สองพันสิบแปด หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน กิโลราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ครบจบในคันเดียว ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 มงคลคาร์เซ็นเตอร์ส.ศักดาพร้อมรับสายพร้อมส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับเพื่อให้การรีวิวไม่ยืดยาวทราบปีทราบสภาพทราบราคากันเรียบร้อยแล้วฝากติดตามทุกช่องทางเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ส.ศักดากับไดโนเสาร์คันนี้ลำใหม่สีดำ เก้าเก้าเก้า ลาไปก่อนสวัสดีครับ